วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะส่งผลกระทบอย่างจังกับธุรกิจการบินค่ะเมื่อต้องหยุดบินนานเป็นเดือนรายได้หลักหายไปการบินไทยในวันนี้จึงต้องหาทางเพิ่มรายได้ใหม่เพื่อการอยู่รอดนะคะแน่นอนว่านอกจากปาท่องโก๋แล้ววันนี้การบินไทยยังมี simulator อีกหนึ่งช่องทางที่จะมาช่วยเสริมพลังในการหารายได้มากขึ้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นลงทุนแมนวันนี้จะพาทุกคนมาฝึกบินพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชม
เครื่อง สามแปดศูนย์ นะครับที่
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าผมเนี่ย
แล้วก็เข้ามากันแล้วนะคะอยู่ที่นี่เลย Simulator Customer Lounge นะคะสำหรับนักบินที่เขามา Simulator จริงๆเขาก็จะต้องมานั่งรอตรงนี้วันนี้บอกแล้วว่าเราจะมาเป็นกัปตันนะคะฉะนั้นเราก็ทำเสมือนจริงเลยค่ะเดี๋ยวมาถามกันว่าขั้นตอนกระบวนการจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันขออนุญาตมาทักทายพี่ๆกัปตันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมผมกัปตันสุกิติครับ ประจำ fleet จัมโบ้เจ็ดสี่เจ็ดสี่ร้อย
ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาให้กัปตันจริงๆมาดูแลเรานะคะระหว่างการอยู่ในเครื่องจำลองการบิน
ใช่ ครับ ใช่เชิญเลยครับคุณทีน่าเดี๋ยวเข้ามาห้อง
ขอบคุณค่ะ
brief อันนี้เป็นห้อง brief ของเครื่อง เจ็ดสี่เจ็ดสี่ร้อย นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเวลาที่เราเข้าไปในซิมจริงๆเนี่ยเราจะต้องดูอะไร
ครับ ใช่
เหยียบเบรกกันยังไงเหยียบคันเร่งยังไง
ถูกต้องครับ
อ่ะปกติก็คือจะให้เลือกด้วยใช่ไหมคะว่าอยากไปบินที่ไหน
ใช่ครับว่าจะไปบินที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปบินที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เราจะไปจบที่สนามบินโตเกียวฮาเนดะแล้วกันนะครับ
อ่า เดี๋ยวตามไปดูกันจ้ะ
ได้เลยครับ อันนี้คือซิมของ เจ็ดสี่เจ็ดสี่ร้อย ที่เราจะเข้าจริงๆผมถึงบอกว่ามันเป็นเครื่องมันไม่ใช่โปรแกรมครับ
อ๋อ มีคนฝึกอยู่
นี่คือเครื่องนี้คือเครื่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองร้อย ซึ่งขณะนี้กำลังใช้งานอยู่
และตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาอยู่ใน simulator จริงๆแล้ว
ครับ จริงๆแล้วของเครื่อง เจ็ดสี่เจ็ดสี่ร้อย
ว้าวนี่คือของจริงหมดเลย
ใช่ครับตั้งแต่ part ตรงที่เป็นปุ่มอะไรทั้งเนี้ยเป็นของจริงหมดเลย
ซึ่งตรงเนี้ยเครื่องบินลำเนี้ยที่เราจะเข้ามาลองการบินกันจริงๆเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าข้างหน้านี้เป็นภาพ
เป็นภาพเสมือนจริง
เสมือนจริงที่นี่ที่ไหนคะ
ครับ
สนามบินนอกจากบ้าน
สุวรรณภูมิ <laughs> บ้านเรานี่เองนะครับ
บ้านเราเนี่ยแหละนะคะซึ่งมันเป็นภาพละเอียดเออมันเหมือนจริงๆเนาะสามารถกำหนดสถานการณ์ได้ใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ก็สามารถกำหนดสถานการณ์ได้อันนี้สภาพอากาศก็จะมีเมฆบ้างบางส่วนสภาพอากาศที่เป็นหิมะตกหรือว่าฝนตก
สุวรรณภูมิหิมะตกหัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า cost เนี่ยประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเครื่องบินจริงๆ
ทั้งลำใช่
เครื่องบินทั้งลำราคาประมาณ
เซหกเจ็ดพันล้าน
เจ็ดพันล้านเพราะฉะนั้นหัวนี้หัวเดียวเนี่ยประมาณเจ็ดแปดร้อยล้าน
ใช่ ใช่
เรากำลังอยู่ใน
นั่งอยู่ใน
หัวบินเจ็ดแปดร้อยล้าน
<laughs> ปล่อยให้นี่ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวลองดูเนาะ
ได้ค่ะ
เบรก
ตื่นเต้นจัง
พร้อมนะครับ
ไป พร้อมค่ะอันนี้คืออะไรเหยียบ
พร้อมครับ เดี๋ยวพอ take off ครับคุณจีน่าเร่งไปครึ่งหนึ่งเลย
ยังไม่ต้องเหยียบ อือแล้วก็กด
ทีนี้เครื่องยนต์เราขึ้นแล้วเรากดเลยครับเครื่องยนต์ไปละจับไว้จับไว้
ค่ะ แล้วไงต่อ
อ่าดึงครับดึงดึง
ดึง
อ่าดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาอ่าอย่างนั้นแหละเห็นไหมครับ เอา สิบสองจุดห้า อย่างที่คุยกันไว้อ่า
ค่ะ สองจุดห้าแล้วยังวะ
แล้วก็หยุดมือ โอเค
เมื่อกี้นะคะ ขอถอนหายใจหนึ่งเฮือกเข้าใจแล้วว่าอาชีพนักบินเนี่ยเหนื่อยจริงๆ <laughs> ก็เราใช้เวลา หก ชั่วโมง จากสุวรรณภูมิมาถึงฮาเนดะตอนนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
บังคับทิศทางให้ตรงๆนะครับผมไม่ช่วยแล้วนะ
<laughs> ช่วยก็ได้
อ่าดึงได้แล้วโอเคเบาๆโอ้โห
Fifty, forty, thirty, twenty, ten.
ดึง ดึงเยอะไปหน่อยครับแต่ว่าโอเคแล้วจังหวะใช่ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ สนุกสนานมาก และตอนนี้นะคะ การทำ simulator ของทีน่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แพ็กเกจที่อยากจะเลือกของแต่ละท่านนะคะ ครึ่งชั่วโมง หกสิบ นาที เก้าสิบ นาที ใครอยากลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แบบนี้ก็มาลองได้เลยนะ เข้าไปใน Facebook ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าคงเดากันลำบากจริงๆนะคะว่าเมื่อไหร่เหตุการณ์รวมไปถึงธุรกิจการบินจะกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การใช้กลยุทธ์ที่ดึงเอาจุดแข็งเดิมที่มีรวมถึงทรัพยากรเดิมที่มีของการบินไทย มาใช้เป็นโอกาสในการหารายได้แบบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะคะ ที่สามารถใช้หาโอกาสท่ามกลางวิกฤตนะคะ และที่สำคัญเนี่ยโอกาสดีๆ แบบนี้สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้โดยสารที่คิดถึงการบินไทย และสามารถให้กำลังใจพนักงานการบินไทยทุกคนได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนในมุมของผู้บริโภคแบบเราๆนะคะ นี่คือโอกาสที่ดีที่ไม่ได้มีบ่อยๆ ที่จะให้พวกเรานั้นได้ลองฝึกบินแบบนักบินจริง ๆ เขาฝึกกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากลองมาเปิดประสบการณ์แบบนี้เนี่ยช่วงเวลานี้ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสทองของใครหลาย ๆ คนที่ฝันอยากจะเป็นนักบินนั่นเองค่ะ